เพื่อนๆ เคยคิดอยากรวยทางลัดด้วยการเล่นหุ้นบ้างไหม แต่ก่อนจะกระโดดเข้าไปในตลาดหุ้นที่ผันผวนเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา มี 3 กฎเหล็กที่มือใหม่ต้องท่องให้ขึ้นใจเลยนะ พลาดข้อใดข้อหนึ่งไป อาจจะไม่ได้รวย แต่พังไม่เป็นท่าแทน กฎข้อแรกคือ ศึกษาข้อมูลก่อนลงทุน อย่าฟังคนอื่นมากเกินไป อย่าเชื่อข่าวลือ อย่าแทงหวย หุ้นแต่ละตัวก็เหมือนคน แต่ละคนก็มีนิสัยใจคอไม่เหมือนกัน เราต้องรู้จักบริษัทที่เราจะลงทุนให้ดี ดูงบการเงิน ศึกษาธุรกิจ เข้าใจแผนการเติบโต ถ้าไม่รู้ว่าบริษัททำอะไร มีกำไรเท่าไหร่ โอกาสเจ๊งสูงมาก เหมือนจีบสาวที่เราไม่รู้จักเลย สุดท้ายก็กินแห้ว กฎข้อที่ 2 คือ กระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว ลงทุนในหุ้นหลาย ๆ ตัว หลาย ๆ อุตสาหกรรม ถ้าหุ้นตัวหนึ่งราคาตก อีกตัวอาจจะขึ้นมาช่วยพยุงได้ เหมือนมีเพื่อนคอย support ตอนอกหัก ถ้าลงทุนในหุ้นตัวเดียว แล้วบริษัทนั้นเกิดปัญหาขึ้นมา เงินทุนเราก็จะหายไปหมด กฎข้อที่ 3 คือ ลงทุนระยะยาว ตลาดหุ้นมีขึ้นมีลง เป็นเรื่องปกติ อย่าใจร้อน อย่าตื่นตระหนก มองการลงทุนเป็นการเดินทางระยะไกล ไม่ใช่การวิ่งแข่ง100 เมตร ถ้าเราลงทุนในบริษัทที่ดี มีอนาคต ราคาหุ้นอาจจะผันผวนในระยะสั้น แต่ในระยะยาวก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เหมือนปลูกต้นไม้ ต้องรดน้ำ พรวนดิน รอเวลาให้มันออกดอกออกผล จำไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนทุกครั้ง การเล่นหุ้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความรู้ ความเข้าใจ และความอดทน ถ้าเราทำตาม 3 กฎเหล็กนี้ได้ โอกาสประสบความสำเร็จในการลงทุนก็จะสูงขึ้น ขอให้ทุกคนโชคดีในการลงทุนนะครับ